Melasma แปลว่าอะไร melasma แปลง่ายๆก็คือฝ้านั่นแหละครับ Melasma Cream ก็คือครีมทาฝ้านะครับ ที่จริงแล้วเรามีครีมทาฝ้าที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ขอร้องทีมงานให้พัฒนาครีมทาฝ้าที่มีคุณสมบัติที่ดีขึ้น มากที่สุด ขอให้เป็นเทคโนโลยีปัจจุบันที่สุด สิ่งที่เราได้มาในวันนี้และเป็นครีม melasma ที่ พร้อม จำหน่าย ใน Summer of 1955 ในวันนี้ ผมขอยืนยันเลยนะครับ ว่าเป็นครีม ทาฝ้าที่ดีที่สุดเท่าที่ท่านจะหาซื้อได้ในท้องตลาด confirm นะครับเหตุผลทำไม ครีมทาฝ้าตัวนี้เนี่ยนะให้ประสิทธิภาพสูงมาก ให้ผลรวดเร็วมาก โอกาสการแพ้หรือระคายเคืองที่จะเกิดจากมันน้อยมาก มีโอกาสทำให้ผิวแห้งไหม แน่นอนทำให้มีบ้างเล็กน้อย ครีมทาฝ้าเนี่ยแน่นอนจะต้องทำให้ผิวแห้ง และบางคนอาจจะเป็นสะเก็ดเล็กน้อยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินั้นไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องของการแพ้นะครับ แต่เป็นเรื่องของการทำงานปกตินะครับ แต่อาการลักษณะเช่นนั้นเกิดขึ้นเนี่ยก็ลองเลือกใช้นะครับ Age Stop หรือไม่ก็เป็น Cell Lift ให้ใช้ร่วมกันนะครับ ครีมทาฝ้าตัวนี้เหมาะให้ใช้เช้าและเย็นนะครับ ทั้งเช้าและเย็นนะครับ แล้วอย่าทาเฉพาะหน้านะครับ ทาคอด้วยนะครับ เดี๋ยวหน้าทั้งขาวคอไม่ขาวไม่สวยนะครับ ทาให้กว้างนิดนึงนะครับ จะได้ดูดีนะครับ เอาละครับ เรามาดูว่าMelasma Cream ของ Summer of 1955 ในตัวใหม่เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ตัวที่หนึ่ง นะครับ ชื่อว่า Liposome Resorcinol จริงๆก็คือ Resorcinol ที่เอาไปใส่เอาไว้ใน Liposome นั่นเอง ทุกคนก็คงจะรู้จัก Liposome ดีนะครับ เพราะว่าเราคุยกันถึงเรื่อง Liposome มาเนี่ยก็หลายครั้งแล้ว นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับพัฒนาขึ้นโดยบริษัทโพลา ท่านเคยได้ยินไหมครับ บริษัทโพลาเป็นบริษัท ผลิตเครื่องสำอาง ชั้นสูงของประเทศญี่ปุ่น นะครับ ตัวนี้เนี่ยผ่านการวิจัยพัฒนาใช้เวลาค่อนข้างนานมาก และเป็นตัวที่ใหม่มากๆนะครับ และเป็นตัวที่ บอกตรงว่าเราก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ มันช่วยทำอะไรบ้างนะครับ เจ้า resorcinol ตัวนี้เนี่ยนะครับช่วยในการบำรุงผิวให้สดใสขึ้น นุ่มนวลขึ้นนะครับ ลดจุดด่างดำนะครับ ลดรอยฝ้านะครับ ผมขออนุญาตให้ คุณเดื้อเปิดไปที่สไลด์หน้าที่ 8 นะครับหน้าที่8นะฮะ ตัวจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามีการเทียบระหว่าง resorcinol วิตามินซีแล้วก็ arbutin นะครับจะเห็นชัดเจนเลยว่า การของ resorcinol เนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพสูงที่สุด มีประสิทธิภาพสูงสุด การเปรียบเทียบเขาเรียกว่า in vitro in vitro ก็คือการเปรียบเทียบในระดับเซลล์คือเอาเซลล์แล้วเอาเซลล์ออกมาแล้วเราเอาเจ้า resorcinol เนี่ยนะครับใส่เข้าไปแล้วดูการเปลี่ยนแปลงของเซลล์และการเปลี่ยนแปลงของสีของเซลล์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เห็นชัดเจนจะเห็นว่ามุมบนด้านขวามือนะครับเป็นตัวที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดเดี๋ยวผมจะมีอะไรที่ตื่นเต้นมากกว่านั้นให้ท่านดูอีกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ใช้ในการรักษาฝ้าที่ดีที่สุดในโลกเวลานี้ นะครับเพราะว่า ได้ประสิทธิภาพสูงมากไม่ก่อให้เกิดการแพ้เลยนะครับแล้วก็ซึมเข้าไปทำงานได้อย่างล้ำลึกมากๆเลยนะครับ ทีนี้อยากให้คุณเอื้อเปิดไปที่สไลด์หน้าที่10นะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับ การใช้ resorcinol นะครับบนผิวจริงหรือว่า in vivo นะครับมี4ตัวอย่างให้ดูนะครับจะเห็นชัดเจนเลยว่า โอ้ ก่อนและหลังใช้นั้น มีความแตกต่างอย่างชัดเจนมากๆนะครับมีความแตกต่างอย่างชัดเจนมากๆบางอันนั้น เมื่อเป็นฝ้าแล้ว <coughs> ใช้ตัวนี้ พักหนึ่ง ดูประหนึ่งว่าไม่เคยเป็นฝ้ามาก่อนเลย นี่อันนี้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะครับทั้งโลกจับตาตัวนี้อยู่ <coughs> ผมขอให้คุณเอื้อนำเสนอ สไลด์ที่หน้า12หน้า12เนี่ยนะครับเราแบ่งจะเห็นภาพหน้าคนเป็น3หน้านะครับเริ่มจากหน้าที่ซ้ายก่อนนะครับ หน้าที่ซ้ายเนี่ยนะครับ เราให้แบ่งครึ่งหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะแบ่งครึ่งหน้า หน้าฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ เราให้ใช้ของจริง หน้าฝั่งขวาเราใช้ placebo นะครับ placebo แปลว่าของหลอกครับ ใช้ไป3เดือนแรก นะครับหน้าฝั่งซ้ายดีขึ้นอย่างชัดเจน หน้าฝั่งขวา คงเดิม นะครับไม่ได้แตกต่างมากมายนะ ครับเห็นได้ชัดว่าเกิดความแตกต่างอย่างชัดเจน ใช้ไปอีก3เดือน ทีนี้ให้ใช้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาพร้อมๆกันเลยนะครับ ลองเปรียบเทียบดูสิครับว่าความแตกต่างขนาดไหนแตกต่างมากและชัดเจนมากๆ ตรงนี้เนี่ยแหละครับเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่า ฝ้าในลักษณะขนาดนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นฝ้าที่มีความเข้มข้นสูงมีขอบสีที่ชัดเจนที่แตกต่างจากบริเวณผิวชั้นดีหรือว่าผิวที่ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนมีขอบชัดเจนของรอยฝ้านะฮะเห็นไหมฮะ สักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะขอบเริ่มหายไป นะฮะเริ่มจางไปแน่นอนครับระยะเวลา6เดือนสำหรับฝ้าขนาดนี้เนี่ยนะฮะแล้วส่งผลค่อนข้างชัดเจนขนาดนี้ถือว่าได้ผลและได้ประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับหากใช้ต่อเนื่องไประยะเวลาเรื่อยๆนะครับจะส่งผลที่ดีขึ้นมากๆตลอดไปนะครับค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ คุณจะถามว่าแล้วฝ้าจะหายสนิทหายขาดไหมนั่นนี่แล้วแต่คนแล้วแต่ศักยภาพของผิวคุณสมบัติของผิวอยู่ที่ว่าท่านยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับออกแดดเป็นประจำโดยไม่ทากันแดดอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าถามว่าทา <coughs> ใช้ครีมทาฝ้าแล้วเนี่ยยังต้องมีความจำเป็นต้องใช้ทาครีมกันแดดไหมครับจำเป็นมากๆนะต้องหลังจากทาฝ้าแล้วต้องกันแดดนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการออกแสงแดดนะตรงนี้สำคัญถ้าท่านอยากให้ฝ้าท่านหายเร็วขึ้น นี่แหละครับคือตัว liposome resorcinol นะครับตื่นเต้นน่าตื่นเต้นมากๆนะครับ มีตัวหนึ่งนะครับชื่อ niacinamide นะครับ niacinamide ตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แตกต่างออกจาก whitening โดดเด่นออกจาก whitening ที่เมื่อกี้นี้ที่เราพูดกันถึง6ตัวนั้นนะครับตัวนี้ช่วยทำให้บำรุงผิวลดการริ้วรอยลด รอยด่างดำนะครับทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เมื่อผสมกันกับ liposome resorcinol ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นทวีคูณ นะครับในตัว Melasma Cream นี้นะครับมีส่วนผสมที่คล้ายคลึง อยู่กับตัว Whitening อยู่อีก4ตัวนะครับ ซึ่งเรามองว่า6ตัวนี้เมื่อรวมอยู่ด้วยกันแล้วสร้าง Synergy ให้กับสินค้าได้มากนะครับก็คือ Arbutin นะครับ Swiss Garden Cress Sprout Extract นะครับ Brassica Seeds นะครับ Extract Allantoin นะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยนะครับ กลมกล่อมมากนะครับเมื่อใช้บนผิวหน้าโอกาสการแพ้น้อยให้ประสิทธิภาพสูงเห็นผลค่อนข้างชัดเจนในระยะเวลาค่อนข้างสั้น นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เรามีความตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็คิดว่าหลายๆท่านที่เป็นฝ้าอยู่ ก็รอมา นานเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับหากท่านเป็นฝ้าก็ขอให้หายไวๆนะครับดื่มน้ำมากๆรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับหลีกเลี่ยงแสงแดดให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าท่านเป็นฝ้าแปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านเซนซิทีฟกับแสงแดดนะครับ ขอให้ท่านโชคดี มีผิวขาวกลับมาไวๆนะครับขอบคุณครับสวัสดี